ถ้าอยากขับรถต้องเรียนเสียก่อนสอสะพานมอญสอนให้ได้ผล ถ้าหากท่านคิดจะฟิตเครื่องยนต์ ขอเชิญทุกคนเรียนที่สอสะพานมอญเชี่ยวชาญการขับรถ รู้กฎของการจราจร แก้ไขเครื่องได้แน่นอน สอนลัดรู้เร็วหนักหนา อยากเป็นช่างฟิตมีชีวิตก้าวหน้า ขอเชิญตรงมาเรียนที่สอสะพานมอญไปสอสะพานมอญเพื่อการขับรถที่คล่องแคล่วชำนาญถูกกฎการจราจรสอนจนได้ใบขับขี่ไปสอสะพานมอญเพื่อแก้ไขเครื่องยนต์ได้ทุกชิ้นไม่ว่าจะแก้รถของท่านเองเมื่อเสียกลางทาง หรือเปิดอู่ซ่อมรถเป็นอาชีพ ฉะนั้นถ้าอยากหัดขับรถไปสอสะพานมอญอยากเรียนเครื่องยนต์ไปสอสะพานมอญ สอสะพานมอญเลขที่ สิบสาม สี่แยกพระยาศรีถนนเจริญกรุงจังหวัดพระนคร